น้องได้คำถามว่า นางนพมาศ มีส่วนช่วยในการสืบสานวัฒนธรรมอย่างไร นางนพมาศมีส่วนช่วยสืบสานวัฒนธรรมอย่างไรเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ นางนพมาศนะคะมีส่วนช่วยสืบสานวัฒนธรรมได้หลายประการค่ะ แต่ประการที่มองจากใกล้ตัวคือหนึ่งค่ะ ประเพณีของคนไทยคือวิถีไทยที่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ มีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน และให้ความอบอุ่นกันในครอบครัว เพราะฉะนั้นการได้มาร่วมกันลอยกระทง หรือว่าทำกิจกรรมทำกระทงนะคะ ก็เป็นการได้ทำให้ครอบครัวได้อยู่ร่วมกัน ใช้เวลาร่วมกัน ได้พักผ่อนหย่อนใจจากกิจกรรมที่ทำมาเหน็ดเหนื่อยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ ยังเปิดโอกาสให้พวกเรา ผู้เข้าประกวดนางนพมา นางนพมาศได้แสดงความสามารถและประสบการณ์ชิงไหวชิงพริบกันในบนเวทีแห่งนี้ ขอบคุณผู้จัดงานและขอบคุณพี่น้องชาวตำบลเขาหินซ้อนทุกท่านค่ะ
ค่ะคำตอบของ ผู้เข้ารอบนะคะหมายเลขเก้านะคะขณะนี้นะคะท่านคณะกรรมการทั้งห้าท่านก็คงจะหนักใจพอสมควรนะคะว่าผู้เข้ารอบทั้งห้าคนนั้นนอกจากจะมีรูปลักษณ์ที่สวยงามแล้วการตอบคำถามและไหวพริบของทั้งห้าคนนั้นก็ไม่แพ้และ ลดน้อยถอยกว่ากันเลยค่ะ
ครับกรรมการกำลังรวมคะแนนอยู่จัดลำดับนะครับที่หนึ่งถึงที่ห้านะครับในช่วงนี้และคะแนนเจ้าหน้าที่ฝ่ายรางวัลขวัญใจมหาชนถ้าได้แล้วขอเชิญด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ประกาศให้ทราบไม่ทราบว่ารางวัลขวัญใจมหาชนจะอยู่ณห้าคนบนเวทีหรือไม่นะครับไม่แน่รางวัลขวัญใจมหาชนอาจจะอยู่ด้านล่างซึ่งลงไปพักผ่อนแล้วก็ได้ใครจะไปทราบขณะนี้คณะกรรมการฝ่ายรางวัลขวัญใจมหาชนกำลังนับคะแนนจากลูกโป่งนะครับเบอร์ใดจะได้สักครู่เดียวครับท่านช่วงนี้นะครับท่านยนต์โฉมนางนพมาศของเราห้าหมายเลขลองทายสิว่าหมายเลขใดจะเข้าวินในระบบคะแนนหมายเลขใดจะได้รางวัลขวัญใจมหาชนเอาหนูเคลื่อนตัวมาตรงนี้อีกสามเก้าเชิญจ้ะจะดูกันใกล้ๆเลยนะครับเชิญ
ค่ะ ทั้งห้าคนนี้นะคะได้รับตำแหน่งแน่นอนเลยนะคะ
แล้วลองทายใจกรรมการสิว่ากรรมการจะให้หมายเลขใดเป็นนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยระบบคะแนนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดด้วยความเที่ยงธรรมและนางนพมาศหมายเลขใด อยู่บนเวทีนี้หรือไม่ที่จะได้รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับสักครู่เดียวเท่านั้นความระทึกใจที่ท่านรอคอยอยู่ตลอดคืนค่ำนี้ก็จะได้ปรากฏให้ทุกท่านได้ทราบเพราะเราทำงานด้วยความโปร่งใสกรรมการทั้งห้าท่านผู้ทรงเกียรติให้ความเที่ยงธรรมกับทุกหมายเลขที่ประกวดในวันนี้เป็นการสืบสานประเพณีไทยลอยกระทงให้คงอยู่ตลอดไปคำถามก็ตอบไปแล้วเรียบร้อยกรรมการกำลังนับคะแนนรวมอยู่นะครับ
ค่ะ ผู้ที่ได้รับคำตัดสินนะคะเป็นตำแหน่งนางนพมาศโดยท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้งห้าท่านนะคะจะได้รับเงินรางวัลนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมด้วยถ้วยรางวัลและสาย